จะมาสัมผัสเอื่อยเล่าที่ใดง่านหาดอาหารเนาะแต่อยู่สารแก้วเด้ออันนี้เอื่อยเป็นคนทางไหคนเาวทางไหนคนเมืองเพอเป็นคนทา้คนเู่ไูน,นได้แล้วมัมีบอกสมาร์เด็กนี่เสิ่นในโซเพิ่มอ๋อ,นนนอเิขนามาต้องสมาร์รเบิ่มเกทุกคสมาร์รไลายอยู่บ่ที่เขาไม่ไมือไล์ออกคนสมารล์แล้วอันนี้หูว่าอไรนเดือนจะปัดของของค้อยี่กันเดือนเพิ่มสองเป็นงานอย่างก่อน ก็ช่วยในหารในครัวช่ยในควมัน,นคือเป็นหารอาหารเนาะแต่งานอยู่สากแก้วแต่มาสามัครเวียดแตงมื่นแล้วสองมื่แล้วสองหมื่นแต่เวียดคนี้แล้วสิไปเริ่มเวียดมื่นได้ี่ไปคนอื่นจะไม่คือจะต้องนั่งรถตู้ไปสากแก้วเนาะขาคนได้ที่อยากไปงานแนะนำเขาแนะนำมาสมัครเวียดอยาาู่ใส่อ่ะเอาลาสมัครอยใส่ดาลัดดารลัดตัวเอ๋อ แปดสิบสองทับเด็กจัลันสติดวงโซ่แปดสิบสองครับ,รบเด็กเด้อทำภัยอยากมาสมัครกันขึ้นมาสมัครไต็เนาะตอนนี้ก็คือยังหบับม่บาดโ้อเขฮมและตอนม่บาดทัวไปปีเรียนนออย้องดูแลปุ้งอายุยังหับจำนวนหลายเลยเนาะผู้ใดที่สนใจก็บคือถอบมาบอกไปสมัครไปเลยเขาเปิดขายบริการถึงมือตั้งแต่เวลาแปดทุ่มเพิ่งหอดทุ่มเพิเ่งเด้อสำหรับมันนี้ไปเลยเด้อทุกคนบ๊ายบาย